สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราจะมาอ่าน ไบเบิล คัมภีร์ไบเบิล แนะนำคัมภีร์ไบเบิลให้ ทุกคน ได้รู้จักกันนะคะ ซึ่งเป็นหนังสือที่มีประโยชน์มากค่ะ อาจจะ นิด <laughs> เสียเวลานิดนะคะ พระคัมภีร์เล่มนี้นะคะที่พิมพ์ขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งผลสำเร็จของการแปลพระคัมภีร์ พระคริสตธรรมคัมภีร์นี้เป็นภาษาไทยทั้งพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ งานแก้ไขของคำแปลพระคัมภีร์ครั้งนี้นะคะได้เริ่มขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าห้าสี่ ต่อมาในปีคศหนึ่งเก้าหกเจ็ดได้ทำการแก้ไขคำแปลภาคพันธสัญญาใหม่สำเร็จและจัดพิมพ์ขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าหกเจ็ดนะคะ แล้วก็พระพระพระคริสตธรรมคัมภีร์นี้มีจะมีสองภาคคือภาคพันธสัญญาเดิมและภาคพันธสัญญาใหม่งานแก้ไขคำแปลพระคัมภีร์นี้นะคะ ได้จัดทำขึ้นโดยบุคคลมากมายหลายท่านด้วยกันมีกรรมการยกร่างคำแปลสามคนกรรมการตรวจสอบแก้ไขฉบับยกร่างแปดคนและกรรมการที่ปรึกษาอีกยี่สิบห้าคน งานแก้ไขนี้นะคะกินเวลาประมาณสิบสามปีเชียว เอ่อในในการที่จะให้คำแปลฉบับแก้ไขนี้มีใจความสมบูรณ์ถูกต้องกับต้นฉบับที่สุดกรรมการก็ต้องเอาผลงานนี้นะคะเปรียบกับต้นฉบับอันเป็นภาษาเดิมคือ เอาพันธสัญญาเดิมเปรียบเทียบกับต้นฉบับภาษาฮิบรู แล้วเอาพันธสัญญาใหม่เปรียบเทียบกับภาษากรีกค่ะ ซึ่งเป็นภาษาดั้งเดิมที่ใช้ในการเขียนนะคะขั้นสุดท้ายที่ก็ต้องเอางานนี้ทั้งหมดไปผ่านมือของนักรีราภาษาไทยเพื่อเกลาภาษาให้ทันสมัยเมื่อใกล้จะทำต้นร่างฉบับภาษาไทยของพันธสัญญาเดิมเสร็จนะคะ ดังที่ได้พิมพ์ขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งแรกนั้น บรรดาท่านผู้เป็นหัวหน้าฝ่ายคาทอลิกนิกายได้ตกลงใจกันว่า จะไม่จัดการแปลพันธสัญญาเดิมขึ้นเองต่างหากแต่จะใช้พันธสัญญาเดิมนี้ไปพลางๆจนกว่าจะถึงสมัยที่มี กรรมการสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่าย คือทางฝ่ายคาทอลิกและโปรเตสแตนต์เพื่อทำงานแก้ไขคำแปลพระคัมภีร์ร่วมกัน เนื่องด้วยเหตุนี้เองนะคะเองคำวิสามัญนามในพันธสัญญาเดิมฉบับนี้จึงได้เปลี่ยนแปลงไปและยังได้ตกลงเปลี่ยนแปลงคำวิสามัญนามในพันธสัญญาใหม่ ล่วงหน้าไว้ด้วยทั้งนี้ก็เพื่อให้เป็นผลงานที่สำเร็จที่ทั้งสองฝ่ายตกลงใช้ร่วมกัน นอกจากนั้นยังต้องหารือตกลงกันในเรื่องการทำคำศัพท์ศาสนศาสตร์อีกด้วย เพราะแต่เดิมนั้นต่างฝ่ายต่างก็เลือกที่จะใช้คำศัพท์ ตามความเห็นความเหมาะสมของแต่ละฝ่ายคำศาสนศาสตร์ซึ่งจะได้ตกลงกันนี้จะมีบัญชีคำศัพท์ที่บัญญัติขึ้นพิมพ์ไว้ต่างหาก คำแปลพระคริสตธรรมคัมภีร์ฉบับภาษาไทยเล่มนี้นะคะมิใช่ ฉบับแปลเล่มแรกที่มีขึ้นเพราะวารสารของท่านนักบุญลูกาได้พิมพ์ขึ้นครั้งแรกเมื่อคศหนึ่งแปดสามสี่พันธสัญญาใหม่ฉบับแรกพิมพ์ขึ้นเมื่อคศหนึ่งแปดสามเก้าถึงหนึ่งแปดเก้าสามและพระคริสตธรรมคัมภีร์ฉบับสมบูรณ์ก็พิมพ์ขึ้นเมื่อคศหนึ่งแปดเก้าหกนะคะฉบับนี้มีส่วน แก้ไข ของฉบับแรกรวมอยู่ด้วยฉบับแก้ไขใหม่อีกฉบับหนึ่งได้พิมพ์ขึ้นเมื่อคศหนึ่งเก้าหกสองสองหกนะคะขอโทษถึงหนึ่งเก้า สามศูนย์ฉบับนี้ยังมีคริสตชนที่ใช้กันอยู่บ้างอย่างไรก็ตามนะคะความต้องการที่จะแก้ไขคำแปลพระพระคัมภีร์สมัยนี้อีกครั้งก็ยังมีอยู่ทั้งนี้มีความรู้สึกที่มีมานานแล้วเพราะภาษาต่างๆที่มนุษย์ยังใช้พูดจากันอยู่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ จึงต้องมีการแก้ไขคำแปลพระคัมภีร์ตามไปด้วยเพื่อให้คำและความหมายถูกต้องทันสมัย เป็นที่ประจักษ์กันว่าคำแปลฉบับก่อนๆที่ มีสิ่งผิดปกติ หรือแปลผิดพลาดปะปนอยู่ด้วยก็ต้องแปลแก้ไขกันใหม่ให้ถูกต้องนะคะผู้ศึกษาค้นฟ้าค้นคว้าได้ศึกษาพระคัมภีร์ฉบับเดิม มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องความหมายของคำเพิ่มเติมถูกต้องยิ่งขึ้นเปิดโอกาสให้มีการแก้ไขคำแปลใหม่ขึ้นอีก อย่างไรก็ตามนะคะผลงานของการแปลแก้ไข คำแปลที่ปรากฏในเล่มปัจจุบันนี้ที่ท่านถืออยู่นี้ หรือที่ ดิฉันอ่านอยู่เนี้ยนะคะก็ไม่ใช่ ฉบับสุดท้ายที่ต้องแก้ไขกันอีกต่อไปแล้วที่เห็นความจริงก็เพราะว่ามีพันธสัญญาใหม่ฉบับแปลภาษาไทยง่ายๆที่เรียกกันว่าฉบับประชานิยมพิมพ์ออกมาให้ใช้กันอยู่บ้างแล้วงานแปลพระวจนะของพระเจ้านี้จึงเป็นผลงานที่มุ่ง จะพูดให้ง่ายๆเพื่อให้คนธรรมดาสามัญนั้นเข้าใจและอ่านได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ยิ่งสังคมมนุษย์ในปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอยู่ด้วย การแปลแก้ไขพระคัมภีร์จึงเป็นเรื่องที่ไม่มีวันสิ้นสุดลงได้ ก็ขอขอบคุณนะคะที่เพื่อนๆทุกๆคนที่ได้เป็นกำลังใจ และอยากได้ความรู้และได้ฟังที่ดิฉันได้อ่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ และในในในคลิปต่อไปเราก็จะได้อ่าน ให้เพื่อนๆฟังใน บทของปฐมกาลบทที่หนึ่งนะคะ ในคลิปต่อไป ซึ่งเป็น วรรณกรรม ซึ่งเป็นความจริงที่น่าติดตามค่ะ ขอบคุณมากนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ